มานะคาถาแม่นางกวักนะคะ ท่องนะโมตัสสะสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียวชื่อว่าแม่นางกวักหญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายรักอยู่ทุกทั่วหน้า เอหิมะมะอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เอหิมะมะมะอาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เอหิมะมะมะจะค้าขายก็ขอให้เป็นเศรษฐี1 ปีขอให้ลูกประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจออนไลน์ และก็ทำยูทูบเบอร์ด้วยเธอ จะค้าเงินก็ขอให้เงินเข้ามากอง จะค้าทองให้ไหลมาเทมาเต็มบ้านเต็มเรือน จะค้าขายสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้ซื้อง่ายขายดี ขอให้เป็นเศรษฐีมาอาคัตมหาเศรษฐี อาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เอหิมะมะมะนะมะอะอุนะชาลิติ อิกาวิติพุทธสังมิทุสามานิ อิทคะจะมาจาพัสกะนาสักสิโมสัมมโมโลนะโมพุทธายะนะมะพะทะเมื่อสวดบทนี้แล้ว ให้อธิษฐานจิตตามปรารถนาจะสำเร็จทุกประการผู้ใดได้พบบทคาถานี้เป็นโชคดี
โอ้ยไปไกลกูเลยไปไป
อย่าเสียงดังแทรกคลิปสิ
มึงกินกับมึงละโตไม่ได้จะโต
ทำคลิปอายคนบ้างสิคนเห็นเยอะแยะเนี่ย
โอ้ทำไมไม่รู้จักโตวะ
ไอ
ฮะปิดเทอมแล้วนะกูจะให้มึงไปอยู่กับย่ายนนะระวังตัวไว้ให้ดีนะ
แล้วคุณจะไม่ไปรับกูด้วยสงกรานต์อ่ะปล่อยทิ้งแม่งไว้ล่ะงี่เง่าชิบหายโตแล้วมึงไม่ดูน้องเป็นตัวอย่างบ้างใจดีกับมึงขนาดนั้นเหรอวิน
ต่อมา
ไม่รู้จักโต
อธิษฐานเลยอยากได้อะไรระบุเลยนะคะ
อย่าเยอะนะวินนะอย่าเยอะนะขอร้องนะมึงต้องเล่นหนาพ่อกูเลยหายแม่งเหี้ยคนเหี้ยอะไรแม่ง
อะไรอย่ามาร้องไห้ทีนี้ไม่ทำ